หลิงรู้สึกว่า เป็นไปได้ไหมที่เป็นคู่จริงหลิงว่าคือตอนเนี้ยหลิงที่หลิงอยู่กับออมอ่ะมันได้อยู่กันด้วยความความสบายใจความเป็น
ความ ใช่
safe zone
อยู่แล้ว
ซึ่งนี่ก็เป็นความรักอีกแบบหนึ่ง
อืม
ในความสสำหรับหนูนะคะ
อืม
เออหนูก็สบายใจที่จะอยู่กับเขาเขาก็จะสบายใจที่อยู่กับเรา
ใจที่อยู่กับพี่ คือมันไม่ได้ห่าง่กันได้ง่ายๆนะคะกับการที่เราต้องทำงานกับใครสักคนไปตลอดเวลาหนูออกงานหนูอะไรเงี้ยหนูก็ต้องไปกับพี่หลิงหลิงแล้วคือแบบกับการที่เราจะสบายใจกับใครสักคนอย่างเงี้ยมันยากอ่ะมันต้องแบบ
ใช อืม อืม
เหมือน ไว้ใจและเชื่อใจและรู้จักกันดีพอในระดับหนึ่งเราสบายใจที่จะบอกเรื่องของเรากับเขาเขาสบายใจที่จะบอกเรื่องของเขากับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอมันอยู่ด้วยกันมันก็เป็นความสบายใจอะ
อืม ใช
ที่เราไม่เคยเจอ่เลยนะหนูหนูทำงานในวงการบันเทิงมาก็นานแต่ว่าไม่เคยอยู่กับใครนานขนาดเนี้ยค่ะที่แบบต้อง
อืม
กระเตงไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อยู่ด้วยกันตลอดแล้วก็เลยต้อง
อยู่ด้วยกัน
ต้องอยู่ด้วยกันตลอด
แชร์ทุกเรื่อง
ตลอด เออแล้วก็ดูแลกันและกัน
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่เพิ่งพาพาให้เราเจอกันอ่ะ
ใช่
เพราะว่าเราต่างคนต่างเป็นนักแสดง
อืม
ซึ่งหลิงก็อยาก support น้อง
ฉันก็อยาก support คุณ
ไม่ว่าใช่เพราะว่าน้องอายุยังเด็กมากอยู่เลยค่ะ ซึ่งอนาคตเขามีโอกาส
หลิงพูดเหมือนหลิงอายุสามสิบแปดปี
หนูหนู ไม่แต่ว่าหนู <laughs> คือตอนที่หนูหนูเจอน้องครั้งแรกอ่ะ
หลิงยังเด็กอยู่เลย
น้องยังแบบสิบเจ็ดอย่างนี้อยู่เลยซึ่งหนู <laughs> ใช่ซึ่งน้องอ่ะมีโอกาสเยอะมากที่ได้เจอคนอื่น แค่แบบอยาก support น้องตรงนี้
รู้สึกน่ารักมาก
ใช่อยากให้น้อง
เขามีความเป็นผู้ใหญ่จริงๆนะในในชีวิต
เป็นคุณลุงเหรอ
แต่คุณอา
จริงนะ
คนลงหนิง
เขาเพิ่งยี่สิบกว่า
นั่นแหละนั่นแหละแต่เขา
เขา เขาเพิ่งยี่สิบกว่าแต่เขาพูดเหมือนว่าแบบ ฉันตอนนี้ฉันสี่สิบแล้ว
เพราะว่าเพราะว่า
ฉันน่ะอยากจะเห็นอนาคตของ
อยากเห็น
หน
ไมู่ดี
หนูเพิ่งยี่สิบกว่าทั้งคู่เลย
นะ ไปให้สุดนะลูก เฮ้ยเขาเป็นคุณลุง
เป็นคุณลุงห
ของผม
เขาเป็นคุณ
ลิง
ไม่คุณลุงเขามักจะโต
ลุง
ใช่
โตเสมอ
อื
อืม
เออ
ม
ใช่
สรุปแล้วคำตอบคือ
ให้อยู่กันอย่างนี้
ใช่
คุยกันอย่างนี้
ให้อยู่กันอย่างนี้ไปนานๆนะจ๊ะ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะจ๊ะ
เออเออเอาสิเออดูด้วยเออ
เอ้ย
อ่ะก็ติดตามมาต่อไปผมถามได้แค่นี้นะฮะแฟนคลับครับ